กราบสวัสดีนะครับทุกคนนะครับผมวันนี้ก็พบผมเช่นเคยนะครับช่อง June moto jnp นะครับผมวันนี้ก็โอ้โหห่างหายคลิปไปนานเลยเหมือนกันนะเป็นพอสมควรเลยนะมันมันเป็นจุดเซอร์ไพรส์เนาะคือผมตอนนี้จะไปรับรถนะครับผมเป็นตัว Z เก้าร้อย เนาะเป็นตัว Z เก้าร้อย ก็คือได้ ได้ซื้อได้อะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือแค่ไปรับรถอย่างเดียวเนาะถามว่าดูคติหายไปไหนดูคติขายไปแล้วนะครับผมแต่ไม่ได้ไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ทำอะไรเนาะขายไปแล้วอันนี้ก็จะไปรับเจ้า Z เก้าร้อย นะครับผมเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับเป็นรถมือสองนะทุกคนเอาง่ายๆเลยวันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับผมก็เลยมาเปิดช่องเออเดี๋ยวไปให้ดูนะกันนะว่าโฉมรถเป็นยังไงอะไรยังไงเงี้ยครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ที่เต็นท์ที่ร้านเลยนะครับผมว่าวันนี้นัดเขารับรถวันนี้ช่วงประมาณอตอนเที่ยงนะครับก่อนเที่ยง เนาะเดี๋ยวเข้าไปดูที่นู่นกันนะครับว่ารถมันจะสวยขนาดไหนนะครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่ไปรับรถอย่างเดียวแล้วก็ไปดูรถนะที่เราเพราะว่าผมต้องไปผมต้องไปเปลี่ยนยางด้วยอะไรด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันนะครับที่นู่นนะครับอย่าอย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
Okay.
subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเรียกว่าอะไรนะไม่ค่อยได้ลงคลิปอะเอาพุ่งตรงเลยคือไม่ค่อยได้ลงคลิปเนาะนานๆจะลงทีนึงขนาดถ่ายไว้นะทุกวันเนี่ยยังไม่ได้ตัดต่อเลยคลิปบางคลิปอะเออมันก็เลยแบบแม่งจะดองคลิปเกินไปหรือเปล่าวะอะไรวะเงี้ยเออประมาณนั้นเนาะอ่ะโอเคนะอย่าลืมก็กดใจผมด้วยนะครับผมกดไลค์นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะนี่ก็เตรียมตัวแล้วครับผมเดี๋ยวรอให้อ่าน้องมารับโอเคไปทุกคนเดี๋ยวเจอกันที่นู่นนะครับผมไป นี่ครับทุกคนโอเคนะเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนนะนี่คือได้ได้รถใหม่นะทุกคนเนี่ยได้ดูนะรถใหม่ <laughs> เดี๋ยวดูคนสภาพไงนี่คือรถใหม่นะครับที่มารับวันนี้นะฮะ มันใช้กุญแจคนละดอกเหรอวะรุ่นนี้รุ่นนี้ผมไม่เคยใช้นะกุญแจ ต้องใช้สองดอกนะสตาร์ทดอกหนึ่งเบาะท้ายดอกหนึ่งนั่นไงเห็นไหม เดี๋ยวเจอกันนะทุกคน มึงออกได้ มึงออกได้โอเคทุกคนนี่ก็ถึงแล้วนะครับผม นี่นะครับผมที่ ได้จับจองไว้เนาะ
เพราะว่าพี่ตั้มแกติดธุระข้างนอกไงพี่รอแกกลับมาเดี๋ยวคุยกับแกอีกรอบ ค่ะจ้ะ
อ่า เดี๋ยวไปล้างอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวไปล้างอีกทีหนึ่งไปนี้อีกทีหนึ่ง
อ่าได้ จ้าจ้า อยู่ร้านผ้าเนี่ยก้องแก้งก้องแก้ง
โอเคทุกคนนี่ก็นะครับผมก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะใฝ่ฝันมานานนะ มันโหวงเหวงกันที่บ้านอ่ะต้องมีใช่ไหม <laughs> ต้องมีแล้วก็จะมีหลายคันเลยนะครับนู่นนะคันนู้นให้กูดูตามจริงอะกูจะเอาเอนดูโรอีกคันนึงวิบาก เนี่ย คือเนี้ยคือเดิมตามจริงอะกูจัดคันนี้ไว้ เออเนี่ยมันเดิมเดิมจัดเลยเฮีย
อ้าวเขาไม่ขายไม่ได้ตัว
มันเป็น แอล อี ดี ด้วยประเด็นอะ
ไหนอ่ะ
มันเป็นตัวใหม่มึงดูคันนู้นเนี่ย
อ๋อ
ปีต่างกันแค่ปีเดียวเนี้ยปีสิบหกอยู่ดิ
แต่โครงแดงโครงแดงมันสวยกว่า
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเออ มันเป็นปีเก่ากว่านี้ไม่ใช่ทำไมไม้มันเยอะ
อ๋อ
ไม้ไม้มันเยอะไง
เท่าไหร่สองสามหมื่น
เนี่ย ไม้มันเยอะสามหมื่นกว่าโลนู่นสามหมื่นสี่หมื่นมั้งคันเนี้ยแล้วตรงเนี้ยกูไม่ชอบตรงนี้ไงประเด็น
ทำไม
ตอนนี้มันมีแรมแอร์อย่างงี้ใช่ไหม
อ่า
อันนี้มันมีแรมแอร์แล้วไฟหน้ามันเป็น แอล อี ดี แล้วไง มันเลยมันเลยดีกว่า เออ แต่คือว่าที่กูไม่กูไม่เอาตรงนี้ว่าเนี่ยคือ
อ้าวทำไมหน้าจอมันดับอ่ะอ๋อ
มันมันติดมัน กูไม่ชอบตรงนี้ คือมันไม่ใช่ upside down อ่ะมึงว่าไหมก็เลยแบบว่า
อะไรตัวนู้นเนี่ย
เออก็เลยก็เลยตัวตัวนึงตัวนู้นแทน นี่นะครับทุกคนเอาง่ายเลยโชว์โง่แล้วไอ้เหี้ยเบาะตอนล่างถอดไม่เป็นไอ้เหี้ย <laughs> อันนี้มันคืออะไรวะเนี่ย
อืม
มาใกล้เลยมาใกล้เลยมันคืออะไรเนี่ย คือถอดสลักเหรอคือคือสลักใช่ป่ะงี้ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ
<laughs> ง้างไปง้างมา
เฮ้ยได้ได้ได้เออสลักมันเจม เออสลักมันอันเนี้ยโอ้ยเหี้ยโชว์โชว์โง่ตั้งนานที่หมายเออ
อืม ไม่กล้าดึงไง
ฮะ
ไม่กล้าดึง
อืมอ๋อมันเป็นสลักตรงนี้ไงมันจะมีเดือยอยู่มั้งตรงเนี้ยน่าจะใช่มันไม่มีอะไรล็อกอ่ะอืม
มันไม่มีเลยมันก็ไม่มีอะไรหรอก
เอ๊ะมันแล้วมันทำไว้ทำเพื่ออะไรวะเนี่ย อ๋อนี่ไงคือแบบล็อกนี้นี่ไงนี่ไงตรงนี้เห็นไหมมึงเห็นไหมมึงถ่ายมึงถ่ายด้วยดิเนี่ยตรงเนี้ยนะเออลิ้นน่ะมันจะจะเข้าไปตรงนี้ล็อกเป็นเลยเดือยล็อกไงตรงเนี้ยถ้าเกิดดึงออกปุ๊บเนี่ยมันจะล็อกเข้าไปมันงัดมันออกไม่ได้
อ๋อเออ
อ๋อรู้ละออก
โชว์โง่ซะแล้วไอ้เหี้ย <laughs> โอเคครับทุกคนก็ นี่ก็รับรถเรียบร้อยเนาะ จะไปทางไหน กูไปลองรถกัน ไปทุกคน เก้าห้าห้าร้อยครับ โอ้แค่สี่ร้อยเจ็ดสิบแหละงั้นนะ ป่ะทุกคนเติมน้ำมันแล้วนี่เต็มถังมันอยู่ที่รี่สี่ร้อยตีต่างๆว่าห้าร้อยกว่าๆแหละผมว่านะเพราะว่าน้ำมันก่อนที่ออกมาจากเต็นท์มันมันมาขีดนึง รู้สึกโอเคนะครับ ในการขี่ผมรู้สึกว่ามัน smooth ดีนะครับมันนิ่มมันมันไม่สะเทือนนะครับผมจากที่เคยสัมผัสรถรถมานะครับคือรู้ผมรู้สึกว่ามัน อ่าไม่ค่อยสะเทือนนะครับตั้งแต่ขับ Benelli มานะครับ Benelli อ่าจะเป็น อาร์ วัน ก็ตามแต่ อาร์ วัน ก็ถือว่าโอเคนะถือว่า smooth ดีถือว่าโอเค บางคนมองในรูปอาจจะคันใหญ่นะแต่จริงๆคันไม่ได้ใหญ่นะครับผมคันมันก็พอดีนะพอดีก็ขาขาผมนี่คือแบบเอาง่ายเต็มเต็มสองเท้าเลยนะเนี่ย เต็มสองเท้าเลย สองเท้าคือยืนถึงเลยไม่ต้องขย่งไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น ผมสูงร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับผมก็ถือว่าขี่ได้ นะขี่ได้ในระยะหนึ่ง ก็ torque ดีครับ torque ดีนะครับออกตัวออกอะไรนี่คือเหลือมันเหลือแค่อย่างเดียวเหลือแค่เปลี่ยนยางนะฮะ ภาพเดิมนะ เดิมๆเลย ที่ได้มาครั้งนี้ก็คือสภาพเดิมๆ นี้คือผมจะเข้ามาดู อากิล่าก่อน
โนนึกว่าขี่เวฟ เสียงเงียบจังอะ ร้อยห้าสิบเอมานี่หน้าตัด
มาอัพ มาแบบเงียบๆไง เส้นเลี่ยงเนี่ยลองลองต้องลองเดี๋ยวเปลี่ยนยางไม่ถึงอ่ะเอาแค่ร้อยแปดสิบพอยางดูพี่โอ้พี่ดูสภาพยางหน้าดิเนี่ยคือแบบ slick แท้ๆเลย <laughs> ไอ้แบบ slick แท้ๆเลยโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถอีกคันหนึ่งนะครับรถพ่อตานะที่จะที่มาทำไว้ อากิล่าอาร์นะจ๊ะเปลี่ยนจานไปแล้วใส่โลใส่ยางไปแล้วนี่ก็เหลือแค่ไล่ระบบไฟนะครับคันนี้เหลือไล่ระบบไฟแล้วก็ใส่อุปกรณ์อื่นๆแล้วก็เหลือทำสีนี้จะเป็นรถวิ่งเล่นในเมืองนะครับผมเอาไว้เอาไว้ซ้อนซ้อนลูกมาเที่ยวในเมือง
โดนเนี่ย
ก็นั่นแหละคือเอาง่ายคือเอาทำให้พวกนี้ไปก่อน
อืม
แล้วก็เดี๋ยว
เดี๋ยวถ้าเกิดพี่ทำติดแล้วปุ๊บเดี๋ยวพี่ส่งวิดีโอเอ่อเรียบร้อยเดี๋ยวจะรื้อให้ถ้างั้นน่ะเออ
อืม มันจะได้แยกไปทำอันไหนอะไรอันไหนที่ที่ผมจะไปทำสีผมจะได้แยกไปได้ไง
ได้ได้
เอ้าชิบหายลืมสั่งเลยนี้ปั๊มกระทุ้งหลังมาวะ
เดี๋ยวค่อยก็ได้ เดี๋ยวเอาตามเอาปั๊มกระทุ้งหลัง ไอ้แซดเก้าร้อยมาใส่
อันนี้มันคดเนี่ยนะพี่ปั๊มกระทุ้งหลังอันนี้มันคดเนี่ยอืมมันงอไปเลยเนี่ยเนี่ยรถพ่อตาครับรถในตำนานมีเล่มทะเบียนนะครับภาษีไม่ได้ขาดนะเนี่ยไว้ใช้นะทุกคนอืมงั้นก็ทำให้นี้ให้ผมก่อนถ้าเกิดระบบไฟมันช้าเดี๋ยวเอาเอาจุดนี้ก่อนระบบไฟค่อยมาทำที่หลังเพราะว่าไฟมันแค่ผ่าใช่ไหมผ่าไล่ไล่ระบบอย่างเดียวแล้วก็ค่อยนั้นค่อยว่ากันเอาเฟรมรูปลักษณ์ภายนอกให้มันสวยให้มันโอเคก่อน
Okay.
อุ้ย นี่ไงประเหตุเหตุผลที่จะเปลี่ยนยางนะ ยางหมดสภาพนะไม่มีประสิทธิภาพในการเข้าโค้งนะจ๊ะเอาง่ายๆเลยคือยางมีดอกนะปกติอ่ะไอ้เหี้ยแต่นี่คือยางล้นเป็นคล้ายๆเหมือนเหมือนว่าเป็นยางยางสลิกอ่ะ <laughs> เหี้ยก็แบบตลกอ่ะไอ้เหี้ยตลกยาง เนี่ยมันเข้าโค้งอย่างนี้มากไม่ได้นะเนี่ย มันเหมือนมันเหมือนกับว่ายางหน้ายางมันจะไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ค่อย smooth ไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ย มันมี eco อ่ะเออเป็นตัวช่วยประหยัดน้ำมันนะฮะ eco ประหยัดน้ำมันเออก็ถือว่าดีนะเป็นรถรุ่นใหม่ นะครับผมปีสิบเก้า สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามรถสี่ปีรถประมาณสามปีสี่ปี ประมาณนี้นะก็ยังถือว่าไม่ไม่เก่านะครับทุกคน เอาง่ายเลยรถยังไม่ถึงห้าปีก็ถือว่ายังยังไม่เก่านะรถอะยังใช้งานได้อยู่นะครับ สวัสดีครับ ผมไม่รู้ว่าเขาไปจูนมาให้มันเดินหอบหรือเปล่านะเสียงมันเสียงเสียงปกติมันเป็นอย่างนี้ไหมแบบวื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 บอย่างเงี้ย
จริงมันต้องไม่เดินแบบเนี้ย
มันต้องเดินนิ่งนะ
ใช่
แต่ตอนขี่มันก็ไม่สะดุดรอบมันก็ปกตินะ แต่รอบเดินเบาผมกลัวคนเก่าที่เขาใช้อะ
นั่นแหละที่เราไม่รู้
เออ แล้วก็รอบวิ่งมันมันถึงหมื่นมันถึงถึงถึงพันพันรอบไปได้ไม่น่าจะไม่ถึงมั้งเนี่ย ถึงปะ
โอเค
เนี่ยทุกคนก็ มาเปลี่ยนยางนะจบไปแปดพันกว่าบาทค่ายางนะเออถือว่าสุดยอดนะครับผมผมก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ขี่ไม่ค่อยได้อะไรเนาะนี่ก็รอพี่เขาไปเอายางมาเปลี่ยนสิ่งที่เราชอบนะครับผมเราชอบเราอยากมีเราอยากได้เหมือนคนอื่นเขาแต่เรา เราเราเราทำงานแล้วเนาะเราก็ต้องซื้อความสุขให้กับตัวเองนะครับผมไม่ใช่ว่าทำงานคือในความคิดผมนะพุ่งตรงเลยคือ ผมทำงานได้เงินมาเนี่ยบางทีอ่ะมันก็ถามว่ามีเงินเก็บไหมมันก็มีเงินเก็บแต่คือมันก็จัดแจงอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเอาไว้ใช้กับความสุขของเราเนาะเอาง่ายเราก็ชอบเล่นรถเราก็เออซื้อรถมาใช้อะไรใช้แต่คือผมไม่เคยขาดทุนเกี่ยวกับเรื่องรถนะ นี่ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยผมไม่เคยขาดทุนกับเรื่องรถคันคันคันที่ผมขายไปแล้วผมก็ไม่ได้ขาดทุนนะ เอาจริงๆอ่ะก็ยังถือว่า ได้ก็ได้กำไรนะครับทุกคนเอออย่ามองว่าผมใช้รถฟุ่มเฟือย นู่นนั่นผมใช้ฟุ่มเฟือยจริงแต่ผมได้กำไรผมไม่ขาดทุนนะครับนี่ก็ ใช้อีกสักสองปีสามปีเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับว่าเราจะเปลี่ยนไปใช้รุ่นไหนหรือว่าอะไรยังไงคือในระยะเวลาสองปีสองปีสามปีที่ผ่านมาแล้วผมเปลี่ยนรถไปห้าคันแล้ว <laughs> ไอ้ยักษ์คือแบบ เออเราเราใช้รุ่นนี้แล้วเราเคยใช้แล้วอะไรแล้วแล้วก็เก็บเป็นความทรงจำเนาะเหมือนกับว่าเราเป็นประสบการณ์เราเหมือนกับว่าเราซื้อมามาเช่าเอาเปรียบเทียบง่ายๆคือเหมือนเรามาเช่ามาขี่เพื่อที่จะเอาไว้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะข้อมูลความรู้เนาะเผื่อบางทีเรา มีลูกมีหลานแล้วคนอื่นเขามาแนะนำปรึกษาเราเราจะได้บอกเขาได้ว่าเอ้ยรุ่นนี้เป็นยังไงใช้ดีไหมอะไรไหมค่าสวิตแพงไหมอะไรไหมเราก็ยังสามารถบอกเขาได้ไงเออผมขับ ซี บี อ่า Benelli อ่า Ducati แล้วก็ Yamaha อาร์ วัน อันนี้ก็ขับมาหมดละ ขับมาหมดมีหมดทุกอย่างแล้วคือก็ขับไปขายไปอะไรไปมันก็มันเป็นความชอบเนาะอ่าที่อันนี้ก็มาคันล่าสุดก็คันล่าสุดก็จะเป็น แซด เก้าร้อย เนาะที่เพิ่งได้ขับอืมแล้วผมก็มาอารมณ์อารมณ์แต่ละแต่ละคันแต่ละที่ ได้สัมผัสมาเนี่ยพุ่งตรงเลยคือว่ามันอ่ามันมันคนละอารมณ์กันนะมันคนละ feel กันเพราะปกติผมจะขับรถดิบๆเนาะรถไม่มีฟังก์ชันอะไรเยอะแยะอะไรขนาดนั้นไงก็จะขับประเภทที่แบบว่าไม่มี เอ บี เอส ไม่มีฟังก์ชันไม่มีอะไรต่างๆนานาอะไรก็คือจะขับรถดิบๆมันก็ขี่ดีแต่ถึงมาขับรถประเภทรถรุ่นใหม่ๆที่มี Eco เข้ามาที่มี เอ บี เอส เข้ามาที่มีระบบฟังก์ชันที่ช่วยประหยัดน้ำมันช่วยรอบเดินเบาขี่นิ่มๆเข้ามาปุ๊บมันรู้สึกว่าขี่สบายกว่า นะมันรู้สึกมันไม่เหนื่อยมันไม่เมื่อย เออแต่ก็ลองดูนะครับผมลองใช้สักระยะหนึ่งก่อนบางทีเราอาจจะขาย นะครับผม นี่ก็รอนะครับรอรอเปลี่ยนยางรอเปลี่ยนยาง เพราะว่ายางก็ใช้เป็นของ Pirelli Rosso สองเนาะเป็น ประเภทยางที่ประหยัดงบนะครับไม่ได้แพงมากเนาะแต่คือยางคู่นึงก็ เอาเรื่องนะซื้อมอเตอร์ไซค์ได้คันหนึ่งเลยนะทุกคน เอาง่ายๆเลยก็ สำหรับใครนะครับที่อยากจะออกรถ bigbike สักคันหนึ่งอะไรสักคันหนึ่งเนี่ยผมแนะนำว่า ต้องมีอาชีพที่ทำแล้วเงินเหลือนะครับไม่ใช่ว่าทำเดือนชนเดือนแล้วอยากแล้วอยากมีรถเนี่ยผมเชื่อเลยนะว่ามันไปไม่รอดเนาะ ฝากทุกคนไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับชอบก็ถูกใจแค่นั้นเอง
อันนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะยางเปลี่ยนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือ นี่ก็เหลือไปล้างรถที่บ้านเนาะเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคนนี่ก็หมดไปเยอะเหมือนกันนะจ๊ะ วันนี้นะครับก็รับรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้ test รถ test อะไรหมดเนี่ยเบ็ดเสร็จหมดทุกอย่างเลยนะครับทุกคนก็ถือว่าดีนะครับผมรถคันนี้นะที่ได้มานะครับ torque ดีนะครับขี่นิ่มสบายรู้สึกว่าไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปกังวลอะไรเลยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็รับรถเป็นที่เรียบร้อยนะ ถือว่าโอเคนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับคนดูทุกท่านนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะจ๊ะโอเคไหมทุกคนก็วันนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับด้านล่างนี้ได้เลยนะครับคอมเมนต์ก็ได้เลยนะหรือว่าคนไหนนะครับอยากจะออกรถออกอะไรนะครับลองไปศึกษาดูข้อมูลเอานะครับว่าคันไหนเหมาะเหมาะสมกับเรามากที่สุดนะครับแต่สำหรับผมคือเหมาะสมกับทุกทุกรุ่นทุกค่ายทุกคันเลยเอาง่ายเลยเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมเจอกันในคลิปหน้าโอกาสหน้านะจ๊ะทุกคนสวัสดีครับ